เรียนเจ้าของบัตรประชาชนทุกๆท่านนะครับ ผม สร้างมาตรฐาน ชาติ ในยุค AI เพื่อให้ประเทศไทยนั้นเป็น ประเทศที่หลุดออกจากวงจรอุบาททางการเมืองที่เราติดลมการเมืองกันมาถึง 90 ปี ยังไม่มีหน่วยงานองค์กรใด พาประเทศไทยออกจากลมการเมืองนี้ได้เลย ทุกวันนี้เราก็ยังติดอยู่ และทุกคนก็รู้ว่าการเมืองประเทศไทยนี่มัน นะทุกคนส่ายหัวกันหมด ถือว่า มันควรจะจบยุคอะ จบยุคเลือกตั้งจบยุคมีตัวแทนแล้วล่ะ จบยุคพรรคการเมืองไม่มีอีกต่อไปแล้วล่ะ เพราะมันไม่ใช่ที่พึ่งประชาชน ประชาชนไปเลือกตั้งก็เท่านั้นแหละครับ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย เป็นแต่ประโยชน์ของผู้พรรคการเมืองประชาชนไม่ได้อะไรมันเสียของเปล่าๆมันเป็นงานระดับชาติมันไม่ควรที่จะเสียเปล่าเสียเวลาเสียโอกาส หรือพบ ความยุ่งยากยุ่งเหยิง ความไม่เป็น มาตรฐานนะที่เราเจออยู่เนี่ยของประเทศไทยอะการเมืองไทยเนี่ย นะ มันไม่ควรที่จะมีไม่ควรจะเจอไม่ควรมันได้เจอ ไม่ควรมาติดกับดักอันนี้เขาเรียกว่าเราติดกับดัก ติดลมการเมืองอยู่ เพราะฉะนั้น ประชาชนชาวไทยที่มีบัตรประชาชน คราวนี้ ท่านควรจะใช้บัตรประชาชนเนี่ย สั่งกำหนด ได้แล้ว เราได้แต่ไปสั่งกำหนดว่าพรรคไหนจะได้เป็นรัฐบาล แต่คราวนี้ เราใช้บัตรประชาชนเหมือนกัน นะ แต่คราวนี้ทำแบบชาญฉลาด แล้วก็แบบประเสริฐแล้วก็สง่างามเป็นต้นแบบแก่โลกแล้วล่ะที่ประชาชนจะใช้บัตรประชาชนนั้นสั่งกำหนด นะยกเลิก ตัวแทนนะไม่ใช้สสไม่ใช่พรรคการเมืองอีกแล้ว เพราะผมได้ออกแบบมาตรฐาน ชาติใหม่ มาตรฐานของประเทศอะแบบใหม่ เพื่อจะใช้ในยุค AI แล้วเราเป็นต้นแบบแก่โลก และทุกท่านก็เป็นพลเมือง ต้นแบบพลเมืองโลกเลยนะครับที่ประชาชนนี่จะปกครองตนเองแล้วไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว เรามาถึงจุดที่ ต้องทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี้ย ซึ่งผมเรียกว่าประเทศไทยตัวปลอม ปลอมมาตั้ง90 ปีโดยเราไม่รู้ตัวนะ ทุกวันนี้เราก็คิดว่าเราอยู่ในประเทศไทยตัวจริง แต่จริงๆเราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอม เหตุที่ปลอมก็เพราะว่า ประเทศไทยใช้หลักใช้เกณฑ์ ในการปกครองบ้านเมืองด้วยประชาธิปไตยปลอมนั่นเองไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริง ทำให้ทั้งประเทศ โครงสร้างแห่งรัฐและก็วิถีชีวิต และผลที่ประชาชนจะได้รับมันเป็นของ ไม่มีคุณภาพเหมือนของปลอมอ่ะ มันได้แต่มันเป็นของปลอมอ่ะ พอจะเข้าใจไหมครับของปลอมอ่ะ มันไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอ่ะ เหมือนสินค้าปลอมๆเราเปิดมาบางทีก็ใช้งานไม่ได้เลยมีที่รูปร่างรูปแบบก็เหมือนพรรคการเมืองเราเลือกไปแล้วอ้าว ปรากฏมันไม่ใช่เป็นอย่างที่เราต้องการอ่ะ ไม่ตรงปก มันไม่ได้เป็นแบบ อย่างที่เราเจอเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเข้าใจใช่ไหมฮะ เลือกมาแล้วเขาก็ตบัดสัตว์กันหมดอย่างเงี้ยเหมือน นั่นแหละครับเหมือนก็ได้ของปลอมแต่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ไม่ตรงปก ไม่รู้เราจะอยู่ในสภาพนี้ไปอีก นานเท่าไหร่ จะต้องเลือกตั้งแล้วก็ต้องเจอสภาพนี้กันอีกยาวนานเท่าไหร่มัน90 ปีนี่มันนานแล้วนะครับ มันไม่มีคำ อื่นใดที่จะมาประวิงหรือว่าเอ้ย เลือกตั้งอีกทีนะอะไรเนี่ยมันไม่เคยมีแล้วไม่มีโอกาสที่จะมากล่าวเนี่ย มีประโยคเดียวที่จะพูด ก็คือต้องทิ้งเลยทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้เลย ท่านไม่ต้องไปคิดที่จะเลือกตั้งอีกแล้ว อย่าไปแห่แหนพรรคการเมืองอีกแล้วไม่ต้องไปเข้ารวมกลุ่มม็อบอะไรไม่ต้องแล้วไม่มีต่อไปแล้ว นะในมาตรฐานที่ผมออกแบบนี้คือ ไม่มีม็อบ ไม่มีพรรคการเมือง ไม่มีคณะรัฐบาล ไม่มีรัฐธรรมนูญ ไม่มีสิ่งเหล่านี้อีกแล้ว แต่จะมีมาตรฐานใหม่ที่เรียกสี่พิหลักไทยอ่ะ และประกาศต่อเวทีโลกนั่นคือการทำการเมืองโลกเลย ประชาชนทำการเมืองโลกเองเลย นี่คือเรื่องใหม่ละนี่คือเรื่องของประชาชนทุกคนที่มีบัตรประชาชน ผมจึงต้องมาเรียนอย่างประชาชนทุกท่านที่มีบัตรประชาชนนะครับ เรียนทุกท่านที่มีบัตรประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นแหละครับ นะตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไป เอาทั้ง 16 ด้วยก็ได้เพราะอีกหน่อยอีก 2 ปีเด็กอายุ 16 ก็ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ต้องมาใช้อำนาจรัฐก็ตื่นตัวตั้งแต่ 16 เลยนะเอาตั้งแต่ 16 เลยนะตื่นตัวกันเลย แต่ตอนเนี้ย 18 ที่มีบัตรประชาชนมีสิทธิ์เนี่ย ก็คงจะต้องเน้นไปที่ 18 เป็นขึ้นไปอายุ 18 ปีขึ้นไปถึงผู้ชรานะที่มีบัตรประชาชน ทุกท่านต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ รับผิดชอบอำนาจอธิปไตยที่ท่านมีอ่ะโดยร.7ก็ให้มาตั้งแต่ 2475 นะ ตั้งแต่ 24778 78 เพราะว่า ร.7 สละราชปี 2478 นะฮะ 77 หรือ 78 75 77 78 แถวนี้นะครับวันที่ 2 มีนานั่นแหละครับ ประชาชนก็มีอำนาจอธิปไตยแล้ว แต่ประชาชนใช้ไม่เป็น และไม่มีช่องทางให้ใช้ด้วย ใช้ไม่ได้และไม่รู้จะใช้ยังไง ผมได้ออกแบบมาตรฐานชาติใหม่ให้ท่านได้ใช้อำนาจอธิปไตยเป็น มีช่องทางให้ใช้และมีวิธีให้ใช้ด้วยและท่านจะได้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยโดยไม่ต้องใช้สสพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้ว มันจบยุคไปเลยสสพรรคการเมืองไม่มีอีกต่อไปแล้ว เพราะประชาชนถูก ต้มกบมานานทุกคณะต้มประชาชนหมดประชาชนถูกหลอกมาตลอด นะมันจบก็ได้แล้วประชาชนคงรู้แล้วนะผมพูดประโยคเนี้ยคงเข้าใจแล้วนะว่าเราไม่ได้มีความจำเป็นต้องมาใช้สสพรรคการเมือง อีกแล้วแล้วไม่ต้องมาแตกแยกกัน นะ คราวนี้มันจะกลายเป็นประชาชนสั่งยกเลิกหมดเลย การเลือกตั้งมาตรฐานแล้วก็รวมทั้งรัฐธรรมนูญด้วย เพราะเราจะมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่ารัฐธรรมนูญมาแทนรัฐธรรมนูญดีกว่ารัฐธรรมนูญถึง4 เท่า เพราะฉะนั้นต้องดีกว่าของที่มาแทนรัฐธรรมนูญมันต้องดีกว่าประเสริฐยอดเยี่ยมกว่า และนี่แหละครับ คือมาตรฐานชาติใหม่ที่ผมนำมาเสนอท่านเรียกว่าสี่อภิหลักไทยอ่ะ ดังนั้นทุกคนที่มีบัตรประชาชนเนี่ย ปฏิเสธงานผมไม่ได้ ปฏิเสธไม่ได้แล้วผมไม่จะมา กดดันท่านมาข่มขู่ท่านมาอะไรนะ มาออกคำสั่งไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องที่ท่านต้องรู้เข้าใจด้วยตัวเองแล้ว ท่านก็เจอเห็นคาตาคาหูได้ยินถูกดูข่าวก็รู้แจ่มแจ้งกันอยู่แล้ว รู้ทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วว่าท่านถูกต้มกบ นะเป็นกบที่ถูกต้มเปื่อยเลยหมดสภาพ ช่วยตัวเองไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทุกวันนี้ท่านก็ประชาชนก็ทำอะไรไม่ได้ รัฐบาลเป็นยังไงก็แล้วแต่รัฐบาลนะท่านทำอะไรไม่ได้นะนั่นก็เรียกเป็นกบต้มแล้วเรียบร้อยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แต่คราวนี้ผมมาเปลี่ยนใหม่ นะเอาเทน้ำร้อนออกหมดเลยนะเอาน้ำเย็นลงไป นะจากที่เพลียกบก็จะแข็งแรงแข็งแกร่งสักพักเดี๋ยวท่านก็ฟื้นกลับมากระโดดออกจากนั้นได้แล้ว นะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่คราวนี้ ท่านต้องรับผิดชอบไงท่านถึงบอกทุกคนต้องรับผิดชอบที่มีบัตรประชาชนอ่ะ เพราะว่าบัตรประชาชนของท่านนั่นแหละเป็น ท่านไปเลือกสสเลือก หรือใครจะไปเลือกหรือไม่เลือกกันแล้วแต่ถือว่าต้องรับผิดชอบ เพราะหน้าที่ของท่านนะ ต้องเลือกตัวแทนแต่บัตรนี้เราไม่ใช้ตัวแทนแล้วท่านก็ต้องเอา พลังหรือเอาเวลาที่จะเลือกตัวแทนเนี่ยมาเลือกตัวท่านเอง คราวนี้ท่านเลือกตัวเองนะไม่ใช่เลือกตัวแทนสสพรรคการเมืองซึ่งตัวแทนที่มาเนี่ยล้วนแต่เป็นคนรวย นะคนรวยนะฮะ มาเล่นการเมืองแล้วตั้งพรรค แล้วก็ เชิญชวนหาคนมาเข้าอยู่ในพรรค ก็เท่ากับ หาคนเข้าอยู่ในคอก พรรคก็คือคอกนั่นเอง นะ อยู่แล้วก็ต้องสั่งให้ยกมือตามเจ้าของพรรค อย่างนี้ ผิดแล้ว นะแต่รัฐธรรมนูญเราเขียนแบบผิดอย่างเงี้ยให้ไปถูก แค่นี้ก็เพี้ยนมันเพี้ยนกันตั้งเพี้ยนกันอะเพี้ยนตั้งแต่รัฐธรรมนูญอะแล้วท่านจะเก็บเอาไว้เหรอประเทศไทยอย่างนี้เขาเรียกประเทศตัวปลอม ผมเรียกประเทศตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริงประเทศไทยตัวจริงนี่คือ ประชาชนต้องปกครองตนเอง นะแล้วไม่มีพรรคการเมืองไม่มีการเลือกตั้งประเทศไทยจะประกาศ มาตรฐานใหม่ไงประเทศไทยตัวจริงอะประกาศมาตรฐานใหม่สี่พิหลักเนี่ย เป็นการทำการเมืองโลกที่ประชาชนปกครองประเทศเอง ไม่มีเลือกตั้งประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย ด้วยการเอาบัตรประชาชนของท่านนี่แหละครับวางในใบแสดงเจตจำนง ในใบแสดงเจตจำนงจะมีจุดยืนอยู่3จุดที่ประชาชนจะประกาศต่อเวทีโลก จุดยืนที่1ก็คือประชาชนนั้นประกาศ ข้าพเจ้าชื่อนายคนนี้ อยู่บ้านเลขที่นี้เป็นศาสนิกของศาสนาไหนก็แจ้งไป นะแล้วข้าพเจ้า ยืนยัน เป็นสมาชิกของพรรคสมุดทะเบียนบ้าน เพราะทุกบ้านมีสมุดทะเบียนบ้านนะ ท่านยังมีบัตรประชาชนเพราะสมุดทะเบียนบ้านจะระบุชื่อว่าใครอยู่บ้านเลขที่นี้ แล้วก็ออกบัตรประชาชนให้ เพราะนั้นท่านที่มีบัตรประชาชนไว้ยืนยันตัวตนก็บัตรประชาชนนั้นมาวางในใบแสดงเจตจำนงยืนยันว่าข้าพเจ้าชื่อคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ นะ ยินดี พร้อมสมัครใจ ที่จะเป็นสมาชิกของพรรคสมุดทะเบียนบ้าน เพราะนั้นบ้านแต่ละบ้านเนี่ย จึงเป็นสาขาย่อยของพรรคสมุดทะเบียนบ้าน แล้วเป็นสาขาย่อยที่ทำหน้าที่เป็นสภา และเป็นสภาสูงสุด สูงกว่าสภาที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเรียกว่าสภาสัปปายะสภาสถาน ก็คือสภาใหม่ของเรานั่นเองแต่สภาบ้านน่ะยิ่งใหญ่กว่า เพราะสภาสัปปายะสภาสถานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงเกียรติกายเนี่ย เป็นสภาที่มีแค่2ดุลนั่นเอง ตัวสภาจริงๆมี1ดุล ตัวสภานั้นมีแค่1ดุล แต่พอมีนายกเข้ามาจึงมีอีกดุลหนึ่งเป็น2ดุล2ดุลนั่นแหละทำให้ตัวสภาสัปปายะสภาสถานมี2ดุล แต่สภาบ้าน บ้านแต่ละหลังเป็นสภา3ดุลเพราะนั้นบ้านแต่ละหลังมีศักดิ์ศรีสูงกว่ามีอำนาจสูงกว่า เป็นสภาจริงเพราะประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอยู่ที่บ้านตัวเอง แล้วทำให้บ้านตัวเองเป็นสภา ด้วยการติดธง4ฐานอำนาจอัปเดตบ้านเป็นสภาบ้านเนี่ยติดธงแล้วก็ติดตั้งแท่นฐานอำนาจ ของท่านซึ่งแท่นฐานอำนาจนั่นก็คือบัลลังก์ของแต่ละคนที่จะพูด อธิบายโหวต นะโหวตเป็นมติของตำบลเป็นมติจังหวัดมติประเทศมตินโยบายต่างประเทศทำที่บ้านของท่านอ่ะ ไม่ต้องมาที่รัฐสภา ไม่ต้องไปที่รัฐสภาถนนเกียรติกาย แยกเกียรติกายสี่แยกเกียรติกาย สัปปายะสภาสถานไม่ต้องไปที่นั่นไม่ต้องส่งตัวแทนไป ท่านทำที่บ้านเลยที่บ้านท่านเป็นสภาสูงสุด มีอำนาจ3ดุล ในช่วง2ปีแรกเนี่ยที่จะเปลี่ยนถ่ายประเทศจากประเทศไทยปลอมเนี่ยไปเป็นประเทศไทยตัวจริงใช้เวลา2ปีเพราะมันต้องรื้อล้างประเทศไทยใหม่หมดเลย แล้วก็วางรากฐานใหม่เพื่อเป็นชาติมหาอำนาจ วางทีเป็นชาติมหาอำนาจเลย เป็นมหาอำนาจด้านสันติธรรมนั่นเอง เราจะไปถือดุลที่3ของโลกและจะต้องสร้างองค์การ ติดตั้งองค์การหาชาติสมาชิกต่างมาเป็นเพื่อติดตั้งองค์การนะครอบครัวสันติธรรมนะเป็นอย่างนี้นะ องค์การครอบครัวสันติธรรม เทียบกับปัจจุบันก็คือสหประชาชาตินั่นเอง นี่คือสหประชาชาติใหม่ในยุค AI สหประชาชาติใหม่ในยุค AI ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ รวบรวมชาติสมาชิกต่างๆมาเป็น ครอบครัวสันติธรรมโลกเป็นครอบครัวสันติธรรมโลกทำหน้าที่แทนสหประชาชาติ นี่คือบทบาทของประเทศไทยที่จะทำการเมืองโลกแบบนี้ วิธีคิดอย่างนี้ไม่มีในพรรคการเมืองหรอกครับ นะไม่มีนะเพราะฉะนั้นผมจึงต้องแจ้งไปยังประชาชนทุกท่านที่มีบัตรประชาชน ต้องรับผิดชอบ ประเทศตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องไปเลือกตัวแทน ท่านนะเลือกตัวเองเลือกตัวเองไปประมุขฝ่ายปกครอง เลือกตัวท่านนะเป็นประมุขฝ่ายปกครองประมุขฝ่ายปกครองคือเป็นตลอดกาล เลือกก็คือเลือกสถาปนาท่านนะ เหมือนเลือกตั้งนั่นแหละเลือกที่ให้ท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นตลอดกาลแต่ถ้าไปเลือกตั้งนะท่านเลือกที่ทุกๆ4ปีต้องไปเลือกทุกที อันนั้นเลือกสสนะ อันนี้เลือกตัวเองเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ทำหน้าที่รับผิดชอบตัวเองได้แล้ว เพื่อท่านจะมาดูแลประเทศเอง ไม่ต้องไปใช้ตัวแทนใช้ตัวจริงแหละท่านนี่แหละจะดูแลให้มติตำบล มติจังหวัดมติประเทศนโยบายต่างประเทศ โดยการกดมือถือ นี่แหละครับเข้าไปในระบบ4ฐานอำนาจ มือถือจะมี1ฐาน ฐานที่2ของระบบนี้ก็คือ สภาต่างๆรวมกลุ่มกันแล้วมีสภาของเด็กนั่นสภาที่2ไอ้ ฐานอำนาจที่2ฐานอำนาจที่3ก็คือ ผู้มีคุณธรรมเป็นพุทธบวชจิตเป็นผู้มาถือดุลในดุล สภาที่4ก็คือนายกเป็นตำแหน่งที่ต้องติดต่อประสานต่างประเทศ นะ เป็นตัวกลางผ่านจากประชาชนไปนายกนายกไปติดต่อต่างประเทศนะนายกเนี่ย มี1ฐาน และเป็นนายกที่มาจาก สอบคัดตั้งสอบทั้งประเทศเหลือ100คัดให้เหลือ12ส่งให้พระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์จะเลือกจาก12 1คน เป็นนายกและมีอำนาจแค่หนึ่งฐานนั่นเอง ซึ่งประชาชนทั้งประเทศก็มี1ฐาน แต่นายกคนเดียวมี1ฐาน และยังมีอีก ฐานที่2ไอ้ฐานที่3ก็คือผู้มีคุณธรรมเป็นผู้บวชจิต นะอย่างเงี้ย เพราะนั้น4ฐานอำนาจนี่แหละโหวตใน3ใน4เมื่อไหร่ก็เท่ากับ75กับ25เสียงชนะขาด75กับ25 3ฐานนะเห็นพ้องต้องกันในเรื่องนี้มตินี้ประเด็นนี้โครงการนี้กฎหมายร่างนี้ ผ่าน นั่นเป็นการบริหารโดยตรงจากประชาชนบริหารอย่างไรไปดูรายละเอียดข้างในนะแต่คราวนี้จะพูดให้ประชาชนที่มีบัตรประชาชนรับผิดชอบ ประเทศตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องไปอาศัยพรรคการเมืองรับผิดชอบด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนง ส่งใบแสดงเจตจำนงไปยืนยัน ใบแสดงเจตจำนงยืนยัน3จุดยืน1ยืนยันว่าท่านอยู่บ้านเลขที่นี้ แล้วก็ยืนยันที่จะใช้ นโยบายของ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพราะว่า บ้านทุกบ้านเป็นมีสมุดทะเบียนบ้านและสมุดทะเบียนบ้านเป็นพรรคและพรรคนี้อยู่ภายใต้ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง ต่อไปนี้ครอบครัวไทยจะเป็นครอบครัวมหาอำนาจ เป็นครอบครัวใหญ่ที่จะตั้ง องค์การครอบครัวสันติธรรมโลกเกิดขึ้น เรื่องต่างๆที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องอนาคตเรื่องใหม่และประเทศไทยต้องไปเป็นต้นแบบโลกเพราะฉะนั้นเวลาท่านฟังผมพูดเลย ถ้าไม่ชินหูไม่เคยได้ยินประโยคเหล่านี้ เป็นเรื่องปกติ ท่านจะต้อง ตั้งอกตั้งใจที่จะเรียนรู้ใหม่ทำความเข้าใจใหม่ปรับตัวใหม่ เพราะสิ่งที่ผมนำมาเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 4 เท่า เพราะนั้นท่านต้องตั้งอกตั้งใจที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจเพราะมันคือตัวตนของท่านที่แท้จริงที่จะประกาศตัวตนต่อเวทีโลกด้วยการทำการเมืองโลกเลยแล้วท่านก็เป็นตัวรัฐบาลที่แท้จริงไปตลอดกาลตลอดชีวิตของท่าน ท่านเป็นตลอดนะไม่ใช่ทุกๆ4 ปีนะท่านเป็นรัฐบาลตลอดชีวิตนะครับ เพราะนั้นต้องเรียนรู้งานที่ผมนำเสนอมาตรฐานใหม่เนี่ยและท่านเป็นต้นแบบโลก เป็นต้นแบบโลกประเทศอื่นเขาก็อยากจะเป็นตามประเทศไทยเนี่ย เพราะฉะนั้นทุกคนไทยที่มีบัตรประชาชนต้องตื่นตัวครับ เรียนรู้คลิปวิดีโอของผม เพื่อที่ท่านจะเป็นโสดาบันธิปไตยก็คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตนเอง นะอันเนี้ยทุกคนต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ นะแล้วเป็นการทำเป็นการเรียนรู้ที่ ลงทุนและคุ้ม ลงทุนที่จะเป็นประมุขฝ่ายปกครองอ่ะแล้วก็จะได้ทุนสำรองคนละ10-20 ล้านบาท ทุนสำรอง20 ล้านบาทนี้เป็นมูลค่าตัวท่านนะครับ เมื่อท่านสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยจะมีมูลค่าตัว 10-20 ล้านบาท แล้วเวลาที่จะเอามูลค่าตัวท่านออกมาเป็นเงินดิจิตอลบาทก็ต้องไป ผ่านโปรเจกต์โครงการต่างๆซึ่งท่านมีหน้าที่ที่จะต้องผลิตเม็ดเงิน 10-20 ล้านบาท เข้าสู่ประเทศตัวเองในระยะ 40 ปี ท่านมีหน้าที่ 40 ปีตั้งแต่อายุ 20 ถึง 60 ท่านมีหน้าที่ผลิตเม็ดเงิน 20 ล้านบาทเข้าสู่ประเทศ นั่นคือภารกิจนะครับ ใหม่ เพราะทุกคนจะเป็นมนุษย์ทองคำวินัย อยู่ในมาตรฐาน 4 อภิหลักนั่นเองอภิหลักที่ 2 คือมนุษย์ทองคำวินัย ท่านมีหน้าที่ นะอันที่ 1 ท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองอภิหลักที่ 1 ท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองอภิหลักที่ 2 ท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอภิหลักที่ 3 ท่านทำการค้าซื้อขายในระบบการค้าใหม่ที่ไม่ใช่ทุนนิยม อภิหลักที่ 4 ท่านเป็นพุทธิกาคอสมิก ท่านต้อง มีเวลาเน้นที่นี่เน้นเวลาให้ประชาชนมีเวลามากขึ้นเพื่อดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวดูแลสังคมและดูแลประเทศ ที่นี่เน้นเวลาประชาชนจะมีเวลาครับเพราะท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองแล้วท่านมีเวลาแล้ว ท่านไม่ได้เป็นแรงงานแต่แรงงานเนี่ย ท่านจะมี4ฐานะ1เป็นแรงงาน2เป็นเจ้าของกิจการ3เป็นนักธุรกิจ4เป็น ผู้ปกครองเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ท่านจะหมุนเวียนกันนี้ทุกๆอาทิตย์ภายใน1เดือน ภายใน1เดือนเนี่ย4อาทิตย์แบ่งเป็น4อาทิตย์ท่านจะทำหน้าที่4อย่างเนี่ย อาทิตย์แรกเป็นประมุขฝ่ายปกครองอาทิตย์ที่2เป็นนักธุรกิจเพราะท่านมีทุนคนละ10ล้าน20ล้าน อาทิตย์ที่3นี่เป็นเจ้าของกิจการอาทิตย์ที่4นี่ เป็นแรงงาน บริจาค ซึ่ง ถ้าท่านมีเงิน ก็จ้างคนอื่นมาแทนเป็นแรงงานไปแทนได้ แต่ท่านต้องรับผิดชอบที่จะเป็นแรงงานแห่งชาติ เพราะว่าแรงงานขาดเราก็ต้องจ้างเข้ามาถ้าไม่มีเราก็ต้องไปทำเองสลับกัน อาทิตย์นี้เราทำให้เพื่อน อาทิตย์ต่อมาเพื่อนมาทำให้เราแต่ถ้าเพื่อนมีเงินจ้างคนอื่นก็ได้อย่างเช่นท่านมีเงินท่านก็จ้างคนอื่นไปแทน แรงงานได้ นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้แรงงานแรงงานต้องมีไม่งั้นมันไม่เกิดการ เจริญ นะทีนี้แรงงานมันก็ใช้หุ่นยนต์ ก็ขึ้นอยู่กับ ท่านได้งานอะไรท่านอาจจะใช้หุ่นยนต์ก็ได้นะเป็นแบบนี้นะอันนั้นเป็นเรื่องอนาคตที่ไปปรับตัวกันอีกทีหนึ่งแต่ให้รู้ว่าต้องรับผิดชอบโดยหลักการ4อย่างนี้ นะแรงงานบริจาค เป็นเจ้าของกิจการท่านชอบกิจการอะไรท่านก็ทำได้หมดเลยมีเงินสนับสนุนแล้วก็เป็นนักธุรกิจ แล้วก็เป็นนักบริหารคือเป็นผู้ฝ่ายปกครองท่านทุกคนเป็น4นักเนี่ย ภายใน1เดือนหมุนเวียน อย่างละ1อาทิตย์ นี่คือภารกิจหน้าที่ ถ้าท่านเป็นเจ้าของกิจการท่านอาจจะบอกโอ้ผม เป็นเจ้าของโรงงานใหญ่ต้องดูแลเงี้ย ท่านก็ทำไปนะ แรงงานท่านไม่ต้องมาทำท่านก็จ้างได้นะท่านก็ ดูแลงานโรงงานใหญ่ไปสำหรับคนที่ใหญ่โตสำหรับคนที่อยู่อย่างธรรมชาติธรรมดาก็อย่างนี้ แต่ทุกคนต้องอยู่ในเมืองสี่สไตล์นะฮะหมุนเวียนกัน มันมีอีกนอกจากมีหน้าที่สี่อย่างแล้วอยู่ในเมืองสี่สไตล์หมุนเวียนกันไป นะสี่สไตล์แล้วแต่ท่านเลือกไง แล้วแต่จะเลือกอยู่ ถ้าอยู่เมืองย้อนยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะ ท่านก็ไม่ต้องหมุนเวียนในเสียเนี่ย ท่านก็อยู่ตามสไตล์ยุคกรุงศรีอยุธยาซึ่งเขาก็จะมีมาตรฐานเขาออกมานะอันนั้นเป็นเรื่องในอนาคตไปว่ากันอีกทีนึง แต่ตอนนี้ต้องการให้ประชาชนได้เห็นว่า หลังปีใหม่เนี่ยช่วงปีใหม่ถึงปีใหม่ไทยปีใหม่สากลปีใหม่ไทยเนี่ย คนไทยทั้งหลายที่เป็นบัตรประชาชนต้องแสดงการรับผิดชอบแล้วล่ะ รับผิดชอบที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศอะ เปลี่ยนแปลงการเมืองใหม่ทิ้งการเมืองปัจจุบันนี้เลย นะในช่วงปีใหม่สากลถึงปีใหม่ไทยช่วง3 เดือนเนี่ย3 เดือนเนี่ยควรจะประชาชนต้องทิ้งกำหนดทิ้งประเทศไทยได้แล้ว นะไม่เอาไว้ละนะเพราะว่าถึงยุคร.10จะต้องเกิดบังเกิดสิ่งใหม่ละ มาตรฐานใหม่ละ นะ ถึงเวลาต้องเกิดแล้วเราต้องรีบปรับตัวเพราะประเทศไทย เพราะโลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ ประเทศไทยกำลังจะรุ่งเพราะนั้นต้องแซงขึ้นไปเลย ไปรุ่งเรืองเลยเป็นมาตรฐานเพราะมีมาตรฐานที่พร้อมจะ สร้างความแข็งแกร่งให้รุ่งเรืองแล้วเป็นชาติมหาอำนาจแล้วจังหวะนี้จังหวะเหมาะ เพราะนั้นหลัง ปีใหม่ สากลถึงปีใหม่ไทยเนี่ยช่วงนี้ต้องเกิดประเทศไทยตัวจริงได้แล้ว ตัวจริงจะต้องเกิดแล้วตัวจริงประเทศไทยต้องปลุกกันเกิดแล้ว โดยประชาชนแค่เพียงแค่ตื่นรับรู้นั่นเองอ่ะทุกคนที่มีบัตรประชาชนต้องเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมวิทยาที่ผมทำไว้ให้ท่านแล้วเพื่อยกระดับอัปเกรดท่าน ให้ท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครอง เพื่อจะมาดูแลบริหารประเทศเอง นะเป็นแบบนี้นะขอเชิญทุกท่าน ตั้งอกตั้งใจเข้าเรียนรู้และปรับตัว ยกระดับอัปเกรดท่านด้วย แล้วประเทศก็จะถูกยกระดับอัปเกรดไปด้วย นะครับเอาละผมแอดธรรมวิทยายินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ